กิจกรรมการสอนสมุนไพร Herb Teaching Activity สอนทำครีมโปรตีนไหมที่บริษัทอมรินทร์ พลับลิชชิ่ง จำกัด ผู้เข้าอบรมรุ่นนี้ก็มีหลากหลายอาชีพนะคะ เป็นคุณครู บางคนสนใจอยากมาทำแนวธรรมชาติ บางคนก็อยากทำเป็นอาชีพเสริม บางคนเป็นเจ้าของโรงงานเครื่องสำอาง และมีท่านหนึ่งเริ่มเข้ามาสู่วงการเครื่องสำอางเดินทางมาจากภาคใต้นะคะ โปรตีนไหมมีกรดอะมิโน 16-18 ชนิด ใกล้เคียงกับผิวมนุษย์ เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวและเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ การสอนก็มีทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัตินะคะ โดยเริ่มทำความรู้จักแล้วก็ สอนภาคทฤษฎีนะคะ ส่วนของการทำครีม แบ่งเป็น 3 ส่วน ส่วนที่1เนี่ยเป็นส่วนเฟสน้ำนะคะ ก็ ใส่น้ำตามสูตรนะคะ ใส่ไปในภาชนะอันที่1แล้วก็บวกป๊อปปลีนไกลคอน ส่วนที่2เป็นเฟสน้ำมันก็ใส่สารต่างๆตามของเฟสน้ำมันนะคะ แล้วก็นำเฟส1และเฟส2เนี่ยขึ้นอุ่น บนเตาไฟโดยใช้การตุ๋นนะคะ แล้วควบคุมอุณหภูมิไม่ให้เกิน 70 องศานะคะ เมื่อทั้งสองคนไปในทางเดียวกันนะคะ เมื่อทั้งสองเนี่ยละลายดีได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็ อุณหภูมิได้ไม่เกิน 70 องศานะคะ เราก็นำส่วนนะคะ ในส่วนของที่เป็นเฟสน้ำเนี่ยใส่เข้าไปในเฟสน้ำมัน แล้วก็คนไปในทางเดียวกัน แล้วก็นำขึ้นจากบนเตานะคะ วางบนชนะ <coughs> วางบนพื้นสะอาดเนี่ยนะคะ กวนไปในทางเดียวกันนะคะ กวนอย่างสม่ำเสมอนะคะ จนอุณหภูมิเนี่ย ต่ำกว่า 60 องศา จึงนำส่วนที่3เนี่ยเป็นน้ำหอมสารสกัดต่างๆ แก้แพ้แล้วก็สารกันบูดใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็กวนต่อไปเรื่อยๆนะคะ กวนช้าๆใจเย็นๆนะคะ กวนให้อย่างสม่ำเสมอนะคะ ก็ จึงบรรจุใส่ภาชนะและปิดฝาให้สนิท นะคะ ก็ ผู้เข้ารับการอบรมรุ่นนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ เห็นการทำครีมชัดๆ และก็แนะนำว่าถ้าทำใช้สามารถใช้อุปกรณ์ในครัวเรือนที่มีอยู่ได้ แต่ถ้าหากว่าต้องการทำเป็นธุรกิจจริงจังก็ให้ศึกษาเพิ่มเติมอีกขั้นตอนต่อไป ขอขอบคุณบริษัทอมรินทร์ พับลิชชิ่ง จำกัดมหาชนที่จัดกิจกรรมดีๆ ไว้ณโอกาสนี้ขอบพระคุณค่ะ